วิชาหน้ากล้อง สวัสดีครับผม POWERBENZ นะครับ วิชาหน้ากล้องวันนี้มาแบ่งปันกันนะครับ เพื่อให้การพูดหน้ากล้องนะครับ ไม่ว่าจะผ่านโทรศัพท์มือถือหรือกล้องวิดีโอ นะครับสำคัญมากๆ ให้ลื่นไหล นะครับ สังเกตได้ถ้าเราพูดลื่นไหลพูดได้ยาว มันจะไม่มีการตัดช็อตบ่อยๆนะครับ แล้วมันเกิดการเหมือนไม่ธรรมชาติไม่ smooth นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ตาเรานะครับ eye contact เรานะครับ จะต้องมองไปที่ รูกล้อง นะครับมองไปที่รูกล้องไม่ได้มองที่หน้าจอ นะครับผม แล้วก็ให้เราพูดปกตินะครับ เหมือนเราพูดกับเพื่อน เหมือนเราพูดกับแฟน นะครับ พูดกับคนที่เราชอบคุยด้วยอ่ะ ให้คิดซะว่าเขาเนี่ยคือรูกล้องนั้นนะครับ เราก็คุยกับเขาแบบนี้เลย นะครับ ให้ฝึกแบบนี้ประจำ นะครับก็จะทำให้การพูดของเราเนี่ยไหลลื่นมากขึ้น นะครับ เราต้องพูดตรงๆนะว่ายุคนี้นะครับ เป็นยุคที่เราไม่ต้องพึ่งสื่อทีวี ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ นี้สำคัญมากๆนะครับ ในการที่สามารถสร้างตัวตนนะครับบนโลกออนไลน์ได้นะครับ วันนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ และก็กดติดตาม POWERBENZ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ถ้าใครต้องการให้เป็นที่ปรึกษาทางด้านคอนเทนต์นะครับ และการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การพูดด้วยความมั่นใจ หรือการค้นหาตัวเองในด้านที่ตัวเองแบบเด่นนะงัดออกมา งัด DNA ออกมานะครับ ให้มันมีพลังนะครับ ก็ inbox สอบถามติดตามกันได้ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ